สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ หรือว่าน้องหวึ่งค่ะพี่น้องคะ วันนี้น้องหวึ่งก็จะมาแบ่งปันแนวทางหวยลาวนะคะ แบ่งปันแนวทางหวยลาว ก่อนจะไปชมก็มาสรุปของวันที่ 29 เดือนมีนาคม 2564 ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ หวยลาวนะคะ พี่น้องค่ะ ว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ พี่น้อง 3 ตัวนี้ไม่เข้าสักตัวเลยค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ยเสียดายค่ะ พี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ มาดู 2 ตัวนะคะ 2 ตัวบน 2 ตัวบนก็จะเข้า 11 นะคะ ให้บนมาออกล่างนะคะ พี่น้องค่ะ เข้า 11 ตัวเดียวนะคะ อันนี้ไม่เข้านะคะ 94 194 ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าหลุดบ้างเข้าบ้างก็ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องค่ะมาตามต่อกันในวันที่ 1 นะคะ ของวันที่ 1 ตามต่อกันของวันที่ 1 เมษายนนะคะ 1 เมษายน 2564 ค่ะ 1/4 นะคะ 64 นะคะ อันนี้หวยลาวของน้องหวึ่งก็จะมีแนวทางที่มาแบ่งปันก็จะมี 3 ตัวนะคะ 3 ตัวก็จะมี 314 328 911 ส่วน 2 ตัวนะคะ 2 ตัว 2 ตัวก็มี 41 40 47 42 60 65 67 62 ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยลาวนะคะ ชัดไหมคะพี่น้องคะ มักกะจดกะแคปเด้อค่ะเด้อ บ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะพี่น้องคะ น้องหวึ่งกะเฮ็ดเป็นแนวทาง แต่ว่าอยากมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ แบ่งปันแนวทางนะคะพี่น้องค่ะ คำเตือนนะคะคำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อเป็นแนวทางมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง มักตัวใดก็จดเอาเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนโชคดี รวยๆเฮงๆกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ